หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้มาอัปเดต ruby กันอีก สัปดาห์หนึ่งก็แล้วกันนะฮะอ่าสัปดาห์นี้ อี พี นี้เป็นอัปเดตที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้น่าจะยี่สิบสองมั้งนะครับผมนะอ่ะถ้าผมจำผิดก็อ่ะขอโทษขออภัยไว้ก่อนแล้วกันนะก็ต้องอ่าตามชื่อคลิปตามปกคลิปนั่นแหละเนาะว่ามัน อี พี ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับอัปเดต ruby สิบอ่าซีรีย์เก็บดอง ruby รอบนี้นะครับผมนะซึ่งซีรีย์เก็บดอง ruby รอบนี้ก็เก็บในส่วนของ ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สองนะครับผมนะให้ครบ 7,000 ruby เนาะพอครบ 7,000 ruby เมื่อไหร่อ่ะเราก็จะเปิดหาเกียร์เมื่อนั้นนะฮะผมนะก็อ่ะเพื่อนๆอ่ะช่วยฝากให้กำลังใจไปเรื่อยๆทุก อี พี ทุกสัปดาห์ก็แล้วกันนะครับผมในสองแต่ละรอบที่อัปเดต ruby ให้ได้ดูกันนะครับผมนะสำหรับซีรีส์นี้เนาะโอเคนะครับผมนะซึ่ง ไอ ดี หลักอ่ามาเลยตอนนี้มี หกพันสองร้อย นะครับผม โอ้โหตื่นเต้นเหลือเกินมันใกล้จะถึง เจ็ดพัน แล้วใกล้จะถึง เจ็ดพัน แล้วก็ไปสุ่มเกียร์แล้วนะครับผมหลักๆผมอยากจะเน้นหาเกียร์นะตอนนี้ ไอ ดี หลักนะครับผมนะเพราะว่านั่นแหละเนาะก็ ตัว Ranger ของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอ่ะก็พอได้แล้วนะครับผมนะอืมหรืออยากให้มันเก่งตึงมากกว่านี้ก็อ่ะต้องพยายามเปิดในสองตัวกาชาให้มันได้ <laughs> นะครับผมนะอ่ะอย่างเช่นอ่ะแสงมืดเดือนหน้าเนี่ยอ่ะ ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อ่า ธาตุแสงมานะใช่ไหมเออเห็นพูดกันนะครับผมก็ต้องรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นตัวอ่าเก่งๆมาหรือเปล่านะครับผมจะเป็นสายพลังครบเครื่องไหมอ่ะก็ต้องรอดูนะครับผมนะถ้าเป็นตัวแบบนั้นมาจริงๆผมก็ พร้อมจะเอามาใช้แทนบราวนักมายากลก็ได้หรืออาจจะเอามาใช้คู่กันก็ได้นะในสอง ไอ ดี หลักนะฮะอ่ะก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะครับผมนี่ไม่ดีอาจจะฉีกแหวกแนวมาซ้ำเป็นธาตุมืดอีกก็ได้นะครับผมนะก็ต้องรอดูนะตัวเกมอาจจะ อ่าทำแบบ อ่ะพลิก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 แพงมาก็ได้ <laughs> เออมันเริ่มมันเริ่มแบบจะไม่แบบว่าอ่าเป็นแบบอะไรนะแบบเหมือนเดิมแล้วล่ะเนาะในส่วนของ อ่า ในแต่ละ อ่าปีนะครับผมนะใช่ไหม <laughs> เอออยู่เฉยๆก็มีเกียร์มืดเกียร์แสงมาเห็นไหม <laughs> นั่นแหละก็นั่นแหละอืมอยากจะเปิดได้มากๆเลยแต่ว่า ruby มันไม่ถึง เจ็ดพัน เนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้รอบเดี๋ยวเอาไว้รอรอบหน้าก็แล้วกันเผื่อมันจะมาไม่รอบไหนก็รอบหนึ่งผมอาจจะเปิดตอนนั้นก็ได้นะครับผมนะซึ่งก็อ่า อาจจะเป็นนี่แหละสอง ไอ ดี นี้นะครับผม ครบ เจ็ดพัน ruby อาจจะเปิดได้ตอนนั้นก็ได้นะอ่ะก็ต้องรอดูฝากติดตามไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคมารับ ruby กันต่อเลยดีกว่านะไม่พูดมากทำเพลงแล้วผมก็เน้นๆหลักๆผมจะมารับที่ ruby ตรงนี้เอ่อ อย่างเดียวเลยนะเออเป็นเป็นเป็นแบบว่าจุดแหล่งแบบหลักๆเลยก็น่าจะตรง ไม่ใช่น่าจะแหละก็คือตรงที่ พี วี พี เป็นหลักเนาะนี่นะครับผมไปฮะรับเลยซึ่งรอบนี้ผมจบลีกที่เท่าไหร่เอ่ย จบลีกเพชรสามนะครับผมได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบ ruby ถ้าถามว่าผมได้ซื้อในสองตัวเอ้ไม่ใช่ตัว <laughs> ได้ซื้อในส่วนของขนนกมาเพิ่มเติมไหมก็ซื้อนะห้าตัว ไม่ใช่ห้าตัว <laughs> พูดผิด ขออภัยห้า ruby นะ เออ ก็ซื้อมาเพิ่มแค่นี้เองนะครับผมนะ ผมไม่ได้มาซื้อเพิ่มอะไรเยอะแยะนะ เพราะว่ามันมีในส่วนของ เอ่อ ไอ้นั่นน่ะ ถ้ามัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันมีในส่วนของ อ่า แจกตาราง login ใช่ไหม มันแจกสิบใบนะครับผม ขนลุงอ่ะ นั่นแหละ ผมก็เลยได้ดันลีก ได้ ได้ดันลีก ได้ อ่า จบลีกเพชรสูง ได้จบลีกสูงอยู่ ได้จบลีกเพชรสามนะครับผมนะ อ่า ถ้าพูดสลับปรับเปลี่ยนลิ้นพันก็ต้องขออภัยไว้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค นะฮะ โอเคนะ โอเค อ่ะ ก็ไหนดูดิ รีลีกเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห มีคนมาแพ้สอง ชนะสอง อืมฮึ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับผม ไอดีหลักก็ต้องเป็นอย่างนี้นะเนาะ คงจะชนะทุกรอบไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเกียร์มันยังไม่ถึงไม่สุดนะ อะไรเนี่ย อ๋อ guild war นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปดูทีมสักหน่อยแล้วกันนะฮะ แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปอัปเดต ไอ ดี สอง ต่อนะฮะ อ่า ในส่วนของ guild war ผม รอบนี้ไม่มีใครออกเนาะ โอเคนะครับผมนะ อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังอยากจะเข้ามาอยู่ด้วยกันกับผมนะ ก็อ่ะรอหน่อยละกันนะ <laughs> เออ เดี๋ยวมันมีช่องว่างสักคนสองคนอยู่แหละนะครับผม ไว้วันไหน ไว้วันไหนที่มันมีช่องว่างพอดี ผมก็จะกดรับก็แล้วกันนะ หาเพื่อนๆขอมาพอดีนะครับผม แล้วผมเจอเนาะ <laughs> เออ ผมก็จะ อ่า ไล่คนที่ อ่า ไม่ได้เล่น ไม่ได้ออน ไม่ได้ทำอะไรช่วยนะครับผม กิลเนาะ เป็น เป็นเวลาน่าจะสองอาทิตย์นั่นแหละนะครับผม ส่วนใหญ่ผมก็อยากจะประมาณ อ่า เจ็ดวันนั่นแหละอย่างมากนะ แต่ว่าหลังๆมาก็ให้โอกาสเยอะเลย ก็คือเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ก็ถึงจะ อ่า เตะออกนะครับผม ไล่ออกนะ คนเดิมที่ อ่า เคยเข้ามาแล้วก็ไม่เล่นไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมนะ เออ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับผม ลูกกิวไหนที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะ ก็ช่วยๆกันทำนั่นทำนี่ตี guild raid guild guild นี่นะครับผมนะ เออ guild war อะไรเงี้ยก็ทำช่วยกันหน่อยละกันนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ด้วยกันเนาะ ณ ตอนนี้นะ เออ และเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ามาอยู่ด้วยก็นั่นแหละนะ เออ ก็ต้องรอหน่อยนะครับผมนะ หรืออยากจะทำ อ่า อยากจะให้ผมทำเป็นกิล อ่า สาขาสองก็ได้นะ เออ ก็ขอกันมาได้นะ ถ้าอยากให้ผมทำนะครับผม ขอกันมาเยอะๆหน่อยละกันนะ ถ้าขอไม่กี่คนผมก็จะนี่แหละ เอากิลเดียวก็พอนะ อืม มันดูแลลำบาก <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เผื่อผมกด เอ่อ ตี guild war ไม่ทันนะครับผมนะ มันก็มีบางสัปดาห์นะที่ผม เอ่อ เริ่ม guild war ไม่ทันนะครับผมนะ <laughs> เออ โอเค ตอนนี้ ruby ก็ได้มาเรียบร้อยนะ ในส่วนของ ไอ ดี หลักเป็น หกพันสามร้อยสามสิบเก้า นะนะ อ่า ก็ อ่ะ ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอีกก้าวหนึ่งนะ แล้วนะ ในส่วนของ ruby นะครับผมนะ เออ ก็ อื้อหือ อีกเท่าไหร่วะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห เหลือประมาณ เจ็ดแปดร้อย เห็นจะได้เลยนะ อ่ะ ก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆนะ อ่า แล้วที่เพื่อนๆคนไหนที่ อ่า เคยถามผมนะว่าเก็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผมในสองซีรีส์ อ่า รอบนี้ ไอ ดี นี้นะครับผม ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สองเนาะ ผม ผมก็จำไม่ได้แล้วแหละว่าผมเก็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงนะ ก็ อ่า มีเพื่อนๆ มีเพื่อนๆคนนึงก็ตอบให้แล้วแหละนะว่า อ่า ประมาณ ห้าหก เดือนนะ ก็น่าจะตามนั้นแหละนะครับผมนะ <laughs> ถ้าไม่ใช่อะไรยังไงก็ อ่ะ ย้อนกลับไปดูคลิป อ่า อันแรกได้นะ ที่ผมเริ่มกลับมาเก็บ ruby เก็บ อ่า ทำซีรีย์เก็บดอง ruby เนาะ ไปย้อนดูกันได้นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะดูผมว่าเก็บมานานเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วนะครับผมนะ ก็ตามนั่นแหละนะ <laughs> นะครับผม ก็เพื่อนๆ อ่า ไม่ใช่ว่าไม่เก็บไม่ทันนะ สามารถเก็บพร้อมผมได้ณตอนนี้ก็ได้นะครับผมนะ มันยังไม่สายเกินไปนะครับผมนะ สามารถเก็บได้เรื่อยๆเหมือนผมเลยนะครับผมนะเพื่อนๆสำหรับ ruby นะฮะ ผมก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกัน เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะ ต่างคนให้กำลังใจกันเนาะ โอเค นะครับผมนะสำหรับซีรีส์เก็บดาว ruby นะครับผมนะ อ่ะแล้วก็สัปดาห์นี้ก็ไม่มีการมือลั่นเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมนะ แต่ว่า <laughs> ไอ ดี อื่นๆเดี๋ยวผมคิดว่าผมอยากจะเปิดหาในส่วนของตัว อ่าเคียวกะแล้วก็เทนกะอยู่นะ ในส่วนของ ไอ ดี อื่นๆที่ยังไม่มียังไม่ยังไม่ได้นะครับผมกะว่าจะแบ่งเปิดสักเล็กสักน้อยอยู่ในส่วนของตัวกาชานะอ่ะอย่างเช่นอ่ะผมลองเปิดเล่นๆให้ดูแล้วกัน ไอ ดี หลักอ่ะมา อ่า ส่วน ruby นะครับผมแน่นอนนะ เดี๋ยวจะเปิดหาเกียร์รองเท้าบูทด้วยแล้วกันนะรองเท้ามืดนั่นแหละ เดี๋ยวเปิดไว้รอเอ่อในของตัวบอสมืดแล้วกันนะครับผมเผื่อมันฟุกได้อือ มาขออีกสักรอบอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็กดข้ามไปเลยเคียวกะโอ้ให้ใบเหลืองไปเลยมึงไงบ่นเยอะยังไงขออีกรอบรอบอีกสักรอบอีกสักรอบปึ๊บโอ้พอแล้ว พอแล้ว <laughs> ไปรอรุ่นแสงมืดดีกว่าเดือนหน้าดีกว่าโอ้อะไรเนี่ย <laughs> ให้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะสรุปไอดีหลักก็ไม่ได้โคโลโบเรนเจอร์นะเกียร์ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมจะเก็บดอง ruby เหมือนเดิมเช่นเคยนะน่าเสียดายเหมือนกันนะเกียร์รอบนี้มันน่าสนใจมากๆเลย ถ้าเป็นไม่ได้ผมก็อยากจะเปิดอยู่แหละแต่ว่านะเราทำคอนเทนต์อยู่นะครับผมเราอยากจะเก็บ ruby ให้มันถึง 7,000 ruby จริงๆนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละนะโอเคนะก็ตามนั่นแหละนะโอเคมาอัปเดต ไอ ดี ที่สองกันต่อเลยกันนะครับผมเนาะ โอเคมาอัปเดตกันต่อที่ ไอ ดี สองนะครับผมนะสำหรับซีรีย์เก็บดอง ruby นะครับผมนะอ่า ตารางล็อกอินก็เก็บครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่าเพื่อนๆก็อย่าลืมมาล็อกอินกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะในสองตาราง อ่าล็อกอินพิเศษนะครับผมสำหรับโคโลโบเนาะ <laughs> แจกกบนะครับผมแต่ว่า มันมีอันนี้มามันก็ไม่มีฮาโลวีนมาเลยใช่ไหมเนี่ยก็รอมาแล้วรออีกนะก็น่าจะไม่มาแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผม <laughs> นะฮะ ก็อ่ะในเมื่อมันยังไม่มาก็ ไม่เป็นไรเรารอลุ้นในส่วนของพวกเกียร์ โคโลโบเรนเจอร์แล้วก็รอลุ้นเคียวกะกันแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาลุ้นดูนะฮะผมจะผมจะเปิดเป็น อ่า ทิ้งท้ายทิ้งทวนโคลาโบ อ่า มันชื่ออะไรนะลืม <laughs> หน่วยป้องกันอสูร เออมันอะไรนะ ธาตุสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรนะครับผมนะ เออ นั่นแหละ นะครับผม อืม <laughs> ยังจำชื่อไม่ได้นะ ขออภัยเนาะ โอเค มา ตอนนี้ Ruby ไอ ดี สอง มี หกพันสามร้อย นะครับผมแหม ไอ ดี หลักทันแล้วเป็นไง แต่ว่า ไอ ดี สอง ก็แน่นอนยิ่งต้องแซงไปก่อน นี่กดรับไปเลย ที่ พี วี พี นะครับผม จบลีกรอบนี้สัปดาห์นี้ เพชรสองนะ โอ้ จบลีกได้เยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> ถือว่าดีนะ อ่า ได้ในส่วนของ ruby มาเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ruby นะครับผมนะ โอเครับไปก็เป็นตอนนี้ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ruby แล้ว โอ้โห อีกสิบ ruby ก็เป็น ห้าร้อย แล้วว่ะ เอ้ย ไปกดรับตัวนั้นมาดีไหมเนี่ย อ่ะ ลองไปกดรับดูสักหน่อยแล้วกันนะ อ่า ขอโบนัส ขอโบนัสสักหน่อยนะ สักยี่สิบ ruby ใช่ไหม ไม่ใช่สิ สิบ ruby เออ พูดผิด พูดผิด ขออภัย สิบ ruby รับจากคิซากิก็ได้ อ่ะมา อ่ะ รับไปห้า ruby นะ อ่า ให้มันเลขกลมๆไปเลยนะครับผม นี่ หกพันห้าร้อย นะ เหลืออีก ห้าร้อย ruby อ่า เราก็จะได้ในส่วน เจ็ดพัน ruby แล้วนะครับผม ครบ เจ็ดพัน ruby นะฮะ อ่า ก็น่าจะประมาณ อ่ะ อีก ห้า สัปดาห์นั่นแหละ ห้าหก สัปดาห์ประมาณนี้ เผื่อผมจบลีกได้แค่ อ่า เพชรสอง เอ้ย ไม่ใช่ ทองสอง ไม่ก็ทองหนึ่งนะครับผมนะ เออ อาจจะจบได้ประมาณนี้นะครับผมนะ อ่ะ แล้วก็ ไอ ดี สอง ถ้าถามว่าซื้อขนนกไหมก็น่าจะซื้อนะครับผม ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ อันนี้ ไอ ดี นี่จำไม่ได้ แต่ว่าผมได้เล่นบ่อยอยู่เหมือนกัน เพราะว่าได้ดันตั้งแต่ต้นอยู่นะครับผม เพราะว่า อ่า นี่แหละ <laughs> มีบอสมืดนะ ก็เลยเล่นค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อยนะครับผม พี วี พี นะ เออ ก็มีการฟาร์มบ้าง ตี พี วี พี ดันลีกบ้างอยู่นะครับผมนะ ไม่เหมือนกับ ไอ ดี หลักนะ ค่อยมาดันทุลักทุเลสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็เล่นตั้งแต่ต้นอยู่นะครับผมนะ มันก็เลย อ่า ได้มาจบลีกสูงๆได้นะครับผมนะ <laughs> โดย อ่ะ โดยรวมๆก็สัปดาห์นี้ก็เล่นอยู่แหละ อ่ะ พูดง่ายๆนะครับผมนะ คือมันไม่มีภารกิจอะไรเยอะแยะนะ ก็เลยมีเวลาเล่นนะครับผมนะ ในส่วนของ อ่า ซีรีย์เก็บดอง ruby รอบนี้สัปดาห์นี้ อี พี นี้นะครับผม อัปเดตรอบนี้เนาะ ก็ได้จบลีกสูงๆอยู่นะครับผมนะ อ่า ก็ดีใจฮะ อ่ะ ใกล้จะถึงอีกก้าวหนึ่งแล้วนะ ไอ ดี ที่สองนะครับผมนะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะครับผมนะเพื่อนๆนะฮะ <laughs> ก็สู้ๆครับผม อย่าพยายาม อย่าพยายามมือลั่นให้มันบ่อยก็แล้วกันนะครับผม มือลั่นอ่ะ มือลั่นได้ แต่อย่าลั่นจน อ่า หนักหน่วงจนไม่มี ruby นะครับผมนะ เออ ก็ควรที่จะ อ่า ลั่นสักทีสองทีก็พอนะครับผม แล้วก็เก็บยาวนะ เออ ก็ดีไม่ดีก็เก็บยาวเหมือนผมก็ได้เหมือนกันนะ นี่เห็นไหม เก็บยาวเหมือนผม อดกั้นอด อื้อหือ เหลือเกิน ก็ สรุปก็ถึงมาขนาดนี้ได้นะ หกพันห้าร้อย ผมก็ไม่คิดไม่ฝันผมจะเก็บมาถึงได้ขนาดนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาเล่น พี วี พี ทิ้งท้ายสักหน่อยแล้วกันนะ ในส่วนของอ่า ไอ ดี สองนะครับผมนะไหนดูดิ อ่ามีคนมาแพ้ผมรอบหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าแพ้เพราะอะไรนะฮะโอเคมาเมื่อกี้เห็นตัวบิน ไอตัวกบด้วยเนาะกบบินแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ หวังว่าตัวบินผมจะกันอยู่กันได้แล้วกันนะฮะ อ่าส่วนโคโลโบเรนเจอร์รอบนี้เทนกะผมก็ยังช้าอยู่นะครับผมนะคิดว่าจะใช้แทนชากะไปเลยแล้วกัน เออถ้าถามว่าจะทำเป็นเก้าดาวไหมก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะทำไหมแต่คิดว่าผมว่าไม่ทำดีกว่านะเออ ผมจะผมจะรอตัวเก่งๆมากกว่านี้ผมถึงจะทำ เป็นร่างเก้าดาวก็แล้วกันแล้วก็อาจจะทำเป็นแม็กด้วยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูอนาคตข้างหน้าก่อนก็แล้วกันเนาะในสองตัวเทนกะเนี่ยผมจะได้ <laughs> เอาแทนหรือเปล่านะครับผมนะอ่ะเมื่อกี้มันจบเร็วไปหน่อยอันนี้ขออีกสักรอบหนึ่งดิ อืม อ่ะทีมนี้ทีมสุดท้ายแล้วกัน อ่าตัวบินเนี่ยก็เริ่มจะเจอเยอะมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาตัวกันบินเก่งๆเซียนๆโหดๆมาสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆอ่า แต่ว่าถ้าทีมภาคพื้นของเราเนี่ยมันสู้ได้เฉียบขาดขาดลอยอะไรแบบนี้อยู่แล้วเราก็สู้ได้อยู่แล้วแหละเนาะ <laughs> นะครับผมนะ แต่ว่าก็ต้องห้ามดูถูกตัวบินอยู่ดีนั่นแหละนะครับผมนะเห็นไหมเนี่ยซัลลี่หม้อไฟเนี่ย อ่าเป็นตัวเก๋านะครับผมเป็นตัวเก่าแต่ว่าก็เก๋ามากๆเลยนะ สามารถตีป้อมบึ้มได้ทุกทุกเมื่อนะครับผมมันตีแรงมากจริงๆนะ เออแต่ว่ามันก็ โดนกันบินผลักได้อยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะผมใช้เป็นซัลลี่หมากรุกนะ ไอ ดี ที่สองนะครับผมโอเคเรียบร้อยไป อ่า ก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับมาอัปเดต Ruby อ่า ไอ ดี ที่สอง แล้วก็ ไอ ดี ไอ ดี หลักนะครับผมนะซีรีย์เก็บดอง Ruby เนาะสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้จริงๆผมลืมดูมาก่อนนะขออภัยก็แล้วกันก็ตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนั่นแหละนะโอเคเป็น อี พี ที่ไหร่ที่เท่าไหร่ก็ตามนั่นแหละนะโอเคเนาะก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ โอเคก็ สู้ๆฮะสู้ไปด้วยกันนะครับผมนะสำหรับเก็บ ruby นะครับผมนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับผมนะก็ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมเนาะโอเคก็ก็อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่รู้จะ พูดอะไรจริงๆแล้วแหมผมจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยก็ไม่รู้เนาะ <laughs> อะไรแหละนะไม่เป็นไร นะครับผมนะก็ตื่นเต้นนะครับผมนะมันก็เลย พูดอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมนี่ไม่อย่างเช่นเนี่ยอือหือหกพันห้า แค่อีกห้า ruby อ่ะเอ้ยห้าร้อย ruby แหมห้า ruby เลยเหรอห้าร้อย ruby เนี่ยก็จะถึงแล้วอ่ะเออผมอาจจะไปเปิด คริสต์มาสก็ได้นะเออไอดีเนี้ยนะครับผมอืมแล้วก็ ไอดีหลักอาจจะไปเปิดปีใหม่ก็ได้อะรอดูก็แล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆอ่ะช่วยฝากติดตามให้กำลังใจผมไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมนะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมผมก็ขอให้ให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมกันแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ